แล้วจ้าสำหรับนักร้องสาวเสียงทรงพลังดาเอ็นโดรฟินคลอดลูกชายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ดาเอ็นโดรฟินและคุณพ่อเดนิสไทคูนด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดวันนี้ 29 มกราคม 2566 ลูกชายน้องเดเนียนได้คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเวลาช่วงเช้าที่ผ่านมา 8:01 น.โดยล่าสุดดาเอ็นโดรฟินได้โพสต์ภาพแรกของครอบครัว พร้อมกับเขียนข้อความผ่านเพจเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า เด็กชายเดเมียนเดมิสแฮสวิสทีมดาเดนิส ว่าท่ามกลางแฟนๆและคนบันเทิง ต่างแห่ร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงดาเอ็นโดรฟิน และคุณเดนิสไทคูนกันเยอะมากๆ และต่างบอกให้คุณแม่แข็งแรงและคุณลูกแข็งแรงเร็วๆ กันเยอะเลยทีเดียวล่ะค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ